และการเลือกกิ่งนะครับสำคัญมากเลยนะ ผมมาอัปเดตข้อมูลให้ ถ้ากิ่งที่มันโตสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้ขึ้นไปมันจะโตได้ดี แต่ถ้าเป็นกิ่งเล็กๆนะครับ ที่เราเด็ดแขนงมาใหม่เนี่ย มันก็สามารถปักชำได้แต่ที่มันใหญ่หน่อยนะครับเห็นไหม ระบบรากออกนะครับ ออกดีนะ อันนี้เคลใบหงิกสามารถปักชำได้ อันนี้ก็คือใช้กิ่งที่มันใหญ่สักหน่อยเนี่ย มันจะโตได้ดีเห็นไหมครับ ตรงนี้จาก ต้นนี้ต้นเดียวอันดับแรกเราจะได้ลิ้มรสนะครับ ใบของเคลอ่อนๆแบบนี้นี่ อ่อนๆแบบนี้เลยนะทุกคนตัดเฉียงๆนี่นะฮะอันนี้คือพอดี อย่ายาวไปกว่านี้นะฮะสั้นเท่านี้ก็ได้ พอเราลีกิ่งออกเสร็จนะครับ ผลผลิตที่เราจะได้กินเนี่ยก็คือใบอ่อนทั้งนั้นเลย ส่วนต้นที่เราจะสามารถนำไปปักชำได้นะฮะก็คือจะประมาณนี้ จะได้หลายต้นเลยพูนไว้แบบนี้นะทุกคน ใส่กระถางหรือถุงก็ได้ และให้เรา อันนี้สำคัญนะทุกคน อันนี้สำคัญเลย กด ไม่ใส่น้ำยาเร่งรากนะครับ วิธีนี้ก็สามารถทำได้ น้ำเปล่านี่ก็ได้ จำเป็นมากนะที่ต้องแน่น อันนี้สำคัญ ผมเน้นย้ำนี่ไป แล้วก็เสียบประมาณเดิม นี่ ให้ประมาณอยู่ราวๆนี้ ให้นำไปก่อน การปักชำที่จะได้ผล หนึ่ง ดินต้องแน่น สอง ให้นำไปก่อน แล้วหลังจากนั้นใช้กิ่งพันธุ์นะฮะที่เราตัดแต่งใบให้เหลือมีใบนิดหน่อยนะครับ หรือใบพวกนี้ตัดครึ่งใบแบบนี้เพื่อลดการคายน้ำ แล้วก็ไปลงไปนะครับ กดให้แน่น ให้แน่นนะครับ อันนี้สำคัญนะทุกคน อะไรนะครับในการเพาะชำหนึ่งเป็นพิษมอสก็ได้ สอง จะเป็นดิน ผสมแกลบเผาผสมปุ๋ยคอกนะครับ ผสมขุยมะพร้าว อันนี้ก็ได้ ได้หมดเลย แต่ว่าสำคัญก็คือการกดให้แน่น นี่ แบบนี้ จิ๊ด จิ๊ด ใส่ไม่ต้องเยอะ แต่ขอให้มีนะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็น้ำเปล่าก็ไม่มีปัญหา นี่ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ลด ลดให้เต็มกระถางแบบนี้ และมันจะซึมช้ามากก็ปล่อยมันซึมไปของมัน นะครับ แบบนี้เลย พอมันซึมหนึ่งรอบใช่ไหมครับ รอบที่สองเราเติมอีก สมมุติว่ามันซึมไปแล้วนะ มันจะซึมช้ามาก นี่แบบนี้ แล้วเราก็ปล่อยเลยครับทีนี้ ส่วนต้นแม่ เราจำเป็นมากที่จะต้องเหลือกิ่งไว้นะครับ หนึ่งกิ่งก็ได้ เพื่อเขาจะได้มีใบสังเคราะห์แสงและก็จะแตกกิ่งพันธุ์มาให้เราเนี่ยครับ แบบเนี้ยเล็กๆแบบเนี้ย มันจะเร่งเลย เพราะว่าเราเด็ดกิ่งพวกนั้นไปหมดแล้ว กิ่งเล็กก็จะได้เกิด แล้วก็มีอาหารส่งไปโตเร็ว แล้วก็เด็ดไปปักชำได้อีกนะครับ ใช้วิธีการปักชำได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้เมล็ดครับ ขอบคุณครับ